เตรียมงานเลย เตรียมงานได้เลย
นักมวยขึ้นมาก่อนด้วยนี่นักมวยนักมวย
อ่า ครับก็เป็นการ
นักมวยทั้งหมดนะครับ ขึ้นไปบนเวทีเลยครับขึ้นไปบนเวทีเลยทีเดียว นี่เลยครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่งานมหกรรมมวยโลกนะครับ ทางด้านมุมน้ำเงิน ท็อปฟอร์มสมสมศักดิ์การช่า นักมวยคู่ต่อๆไปนะครับก็ลงเวทีไปพักก่อนครับไปพักก่อน เดี๋ยวมวยคู่แรกก็จะได้ลุ้นกันฉะนั้นแฟนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับมวยคู่แรกเลยครับ นี่เลยครับ ฝ่ายแดงเงายักษ์สุกนะครับหนองกี่พยุทธน้ำเงินท็อปฟอร์ม สมศักดิ์การช่านะครับ คู่นี้ต่อยกันในน้ำหนักหกสิบแปดกิโลกรัมครับ
เห็นไหมเสร็จแล้วแป๊บเดียวเอง เห็นไหมเขาต่อยแล้ว เดี๋ยวให้แกมานั่งนี่